โอ้หมามันกินทุเรียนไม่เป็น จะไปให้มันกินทำไม <laughs> แน่แน่แน่เอาใส่ขยะลูกขว้างไปทำไม อืม เออฉีกไก่ให้มันด้วย ให้มันกินด้วยฉีกไก่ให้มันกินด้วย เศษนั่นน่ะให้หมากินด้วย เอา ฉีกไก่ให้มันด้วยทุเรียนน่ะมันไม่กินหรอก <laughs> เออ ไปนั่งแอบกินทุเรียนอยู่กลัวแต่คนอื่นจะกินด้วยโอ้ยหมอนี่ เออนั่นนั่นมาเอาไก่ไปแล้วเร็วเร็ว เอาถ้วยมา เอา เอาถ้วยมา นั่นแหละเอาขึ้นมาบนนี่ แล้วไปรีบไปล้างมือที่นี่วางไว้แล้วไปล้างมือแล้วค่อยมากินชานะ
ไอ้หมา
เออไปล้างมือล้างมือออกดีๆลูกเออโอ้ย